สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถ FORKLIFT นะคะ คันนี้จะยก 13 ตันค่ะ เป็นของ KOMATSU นะคะ รุ่น FD 135T-6 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้เสาจะสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ เป็นงาสไลด์นะคะ ตัวระบบเกียร์จะเป็นออโต้ค่ะ แล้วก็ตัวงานเนี่ยจะยาวอยู่ที่2เมตร35นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นงาสไลด์สองข้างนะคะ ส่วนในตัวของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะคะ 6 สูบนะ จะเป็นตัว 6BG1 นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ งายาวที่2เมตร35นะคะ แล้วก็เป็นงาสไลด์สองข้างนะคะ เสาสูงที่ 3 เมตร เกียร์ออโต้นะคะ รถแบบรุ่นค่อนใหม่เลยค่ะ คันนี้ใครสนใจติดต่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ